เสนอผลงานของกมลโปรดักชั่น เจ้าพ่อ 7 คุก หนังดังเมื่อ 47 ปีที่แล้ว สร้างโดยคุณกมลอารามเสรีวงศ์คุณสุพัฒน์มิ่งระดาพร กำกับการแสดงโดยจรัญพรหมรังสีนำพระเอกสมบัติเมธานีพบกับพระเอกสรพงษ์ชาตรี ส่วนนางเอกจะเป็นคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังเพชรรามาโรงหนังเพชรเอ็มพาย เมื่อวันที่ 22 เดือนกันยายน ปี 2520 สมัยนั้นคนที่เป็นแฟนหนังบู๊นะครับต้องเรียกว่าแทบจะไม่มีใครพลาดหนังเรื่องนี้เลยนะครับผมเองมีโอกาสดูหนังเรื่องนี้สมัยที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเรื่องนี้ต้องดูในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะว่าเห็นแค่ใบปิดเห็นแค่แผ่นโชว์การ์ดนะครับที่มีรูปพระเอกสมบัติเมธานี ติดคุกนะครับแล้วก็ต้องจับหนูเอามากินนะครับโอ้โหอยากดูทันทีครับ แล้วยิ่งสมัยนั้นนะครับหนังที่มีพระเอกประกบกันสองคนแบบนี้แหละครับสมบัติกับสรพงษ์ ต้องเป็นที่หมายปองของคอหนังบู๊นะครับ จากปี 2520 เป็นต้นมานะครับชื่อหนังเจ้าพ่อ 7 คุกจึงเป็นหนังที่อยู่ในหัวใจตลอดมานะครับ เคยไปตามหาเรื่องย่อหนังเอามาอ่านดูด้วยนะครับยิ่งเห็นเรื่องย่อหนังเห็นภาพนิ่งนะครับก็ทำให้คิดถึงหนัง เรื่องนี้นะครับอยากจะดูอีกนะครับแต่ว่าในยุคนั้นสมัยนั้นสมัยที่มีม้วนเทปวิดีโอหอกไอ้เช่านะครับก็พยายามสืบถามตามร้านเช่าวิดีโอต่างๆว่ามีหนังเรื่องเจ้าพ่อ 7 คุกให้เช่าดูหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ยิ่งทำให้สงสัยนะครับว่าหนังดังระดับนี้ทำไมไม่มีใครเอามาทำเป็นวิดีโอเทปให้เช่านะครับ ก็ได้คำตอบนะครับว่าถ้าอยากดูหนังที่ไม่มีวิดีโอนั้นต้องหาฟิล์มเองครับพวกเราจึงเริ่มหาฟิล์มหนังเองและไปพบที่กรุฟิล์มโรงหนังเฉลิมเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดของอาจารย์ประนอมแซ่เสียท่านนี้แหละครับ เรายืมฟิล์มมาทั้งหมดทั้งบ้านเลยนะครับรวมทั้งเจ้าพ่อ 7 คุก เอามาเทเลซีนแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลเพื่อการอนุรักษ์แล้วก็นำหนังเรื่องเจ้าพ่อ 7 คุกนี่แหละครับจัดฉายให้ชมฟรีๆมาแล้วนะครับที่หอภาพยนตร์ศาลายาอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าพวกเราจะพบกากฟิล์มแต่เป็นกากฟิล์มที่ผ่านการฉายมาอย่างหนัก ท่านสังเกตดูเส้นฝนนะครับ เยอะนะครับหัวม้วนท้ายม้วนนี่เยอะ แม้ว่าหนังจะมีอยู่6ม้วนจบนะครับแต่ว่าความยาวของหนังก็ลดทอนลงไปเยอะนะครับเนื่องจากว่าช่วงหัวม้วนท้ายม้วนนั้นฟิล์มขาดหายไปบางส่วนนะครับแต่ก็ยังพอดูรู้เรื่องนะครับและหลังจากที่พวกเราพบฟิล์มเจ้าพ่อ 7 คุกแล้วนะครับหลังจากนั้นมาอีกก็ไม่เคยมีข่าวคราวเกี่ยวกับฟิล์มหนังเจ้าพ่อ 7 คุกก๊อปปี้อื่นๆอีกเลยณวันนี้นะครับภาพจากหนังเรื่องเจ้าพ่อ 7 คุก ที่ผมนำมาฉายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี้จึงต้องคิดไว้ก่อนนะครับว่าเป็นกากฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลือจากการฉายนะครับ ท่านนี้พันตำรวจตรีประชาภูนิวัฒน์นะครับนักเขียนชื่อดังก็ร่วมแสดงในหนังเรื่องเจ้าพ่อ 7 คุกด้วยนะครับจริงๆแล้วเจ้าพ่อ 7 คุกนี่เป็นชื่อฉายาของพระเอกในเรื่องนะครับของสมบัติเมธานีโดยนำเขาโครงเรื่องนะครับจากเรื่องจริงของผู้ที่ติดคุกแล้วก็แหกคุกบ่อยนะครับจากนั้นก็มีการตกแต่งเรื่องขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นหนังออกคิวบูนะครับท้ายๆเรื่องก็จะเป็นการดวลนะครับการยิงปืนกันสนั่นนะครับสมัยที่ผมเป็นเด็กๆนะครับที่เห็นหนังเรื่องนี้นะครับเห็นใบปิดหนังเรื่องนี้เพื่อนๆบางคนก็บอกไม่อยากดูนะครับขี้เกียจดูหนังคนติดคุกนะครับเขาเข้าใจว่าหนังจะอยู่แต่ในห้องขังตลอดทั้งเรื่องนะครับจริงๆอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่าต้องแหกคุกออกมานะครับทั้งสมบัติเมธานีทั้งสรพงษ์ชาตรีนะครับสรพงษ์นี้ในเรื่องจะต้องเรียกว่าทำตัวเองให้เข้าไปอยู่ในห้องขังเพื่อที่จะตามไปล้างแค้นคนที่ฆ่าพ่อฆ่าน้องสาวตัวเองนะครับพอเข้าไปได้ก็พากันแหกคุกพอแหกคุกออกมาก็ ฆ่าคนที่เป็นคนร้ายแหละครับจากนั้นก็ตามหาคุณเกชาเปลี่ยนวิถีจนรู้ว่าคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนั้นอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ตามมาเพื่อที่จะเรียกว่าล้างแค้นกันนะครับหนังเรื่องเจ้าพ่อ 7 คุกนะครับจึงไม่ใช่หนังชีวิตของคนที่ติดอยู่ใน คุกหรือว่าเรือนจำตลอดทั้งเรื่องอย่างที่บางท่านเข้าใจนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำภาพตัวอย่างเอามาฉายให้ดูนะครับนี่ครับพระเอกสรพงษ์ชาตรี กับสมบัติเมธานี สรพงษ์นั้นใส่วิกนะครับเข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องแผลเก่านะครับที่ตอนนั้นต้องผมสั้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับดูมุมกล้องนี่ฝ่ายคุณเกชานะครับจะอีกอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับคุณมานพก็จะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นการนี่คุณนิรุตศิริจันยาเรียกว่าเป็นการ ประชันดารากันนะครับ จอก็เป็นจอกว้างคุณสิริขวัญนันทสิรินะครับเข้าไปหาคุณนิรุตศิริจันยานะครับ พันตำรวจตรีประชาภูลอิวัฒน์นี่คุณเกชานะครับคุณดามดัสกรนี่เป็นชาวเขาเช่นเดียวกับนางเอกนะครับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ก็เป็นชาวเขานี่เป็นฉากท้ายเรื่องแล้วนะครับที่จะต้องมาต่อสู้กันที่เหมืองนะครับ เหมืองนี่ก็ไปถ่ายทำที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นอยู่ทางภาคเหนือนะครับ แต่ว่าภาคเหนือหาเหมืองฉีดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องไปถ่ายที่ภูเก็ตนะครับ คุณสมุยเมืองอินครับ จริงๆฉากบูนั้นเยอะกว่านี้นะครับคุณจรัญพรหมรังสีนั้นตอนนั้นเพิ่งที่จะ เรียกว่าประสบความสำเร็จจากการทำเรื่อง ชุมแพนะครับกำกับเรื่องชุมแพมา พอมากำกับเรื่องนี้ก็โอ้โหใส่เข้าไปเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องระเบิดเรื่องฉากยิงนะครับเจาะยิงแต่ละคนนะครับ แล้วก็ เรียกว่า ดีไซน์ฉากคิวบูให้ออกมาให้ดูให้ดีนะครับซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะครับ คนที่เคยดูเจ้าพ่อ 7 คุกแล้วไม่มีใคร ไม่ถามหาไม่มีใครบอกว่าไม่อยากดูอีกนะครับเพียงแต่ว่าสมัยนั้นมันตามหาเทปวิดีโอไม่เจอนะครับ จริงๆหนังเรื่องนี้ผมเคยลงไว้เป็นบางส่วนในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ นี่กับคุณดามดัสกรนะครับทุกคุณนวรัตน์ ยิ่งช่วยนะครับเรียกสมบัติเมธานี อีกครับยิ่งอีกครับ วันนี้ก็ดูกันเป็นบันทึกนะครับเรียกว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของหนังเรื่อง เจ้าพ่อ 7 คุกนะครับหนังดังเมื่อ 47 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับสรพงษ์ชาตรีกับคุณเกชาเปรียกวิธี เรียกว่าฉีก ทุกแนวการกำกับนะครับ พระเอกก็ตายได้นะครับ